ติดบูโร หมุนเงินไม่ทัน มีสถาบันการเงินไหนบ้าง ให้บริการกู้ยืม ต้องมาตามในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแนะนำสินเชื่อสำหรับคนที่ติดบูโร และหมุนเงินไม่ทัน อยากได้เงินสักก้อนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน วันนี้เราคัดมาให้ท่านแล้วค่ะ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย เพราะปัจจุบันก็มีหลากหลายแห่ง ที่คนติดบูโรก็สามารถกู้ผ่านได้ และได้เงินจริงมาแล้วค่ะ บางที่เช็คเครดิตบูโรแต่ก็ยังกู้ผ่าน นั่นก็คือสินเชื่อนอนแบงค์ค่ะ บางที่ก็ให้ท่านเตรียมหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ เช่นโฉนดที่ดิน บ้าน รถ ตามบริษัทที่เขากำหนด ไม่รอช้าค่ะ เราไปเริ่มกันสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เงินเทอร์โบ จะเห็นว่าเขามีบริการให้ทั้งหมด สี่ สินเชื่อด้วยกัน สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อโฉนดที่ดิน และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ค่ะ เมื่อท่านเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เงินเทอร์โบ จะเห็นว่าสินเชื่อโฉนดที่ดินไม่สามารถกดสมัครได้ THANYARAT จึงโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าสินเชื่อโฉนดที่ดิน หรือรีไฟแนนซ์จะอยู่ในช่วงปรับปรุงค่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถสมัครได้ เพราะฉะนั้นสินเชื่อที่ยังสามารถสมัครได้ คือสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถยนต์ และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ค่ะ ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่เช็คเอกสาร ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน เราไปดูสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก เดือน สำหรับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ คิดแบบลดต้นลดดอก ไปดูสินเชื่อรถยนต์กันบ้างค่ะ ให้วงเงินสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เดือน สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ คิดแบบลดต้นลดดอก ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีชื่อเป็นเจ้าของเล่มทะเบียนรถค่ะสำหรับเอกสารในการยื่นกู้มีดังนี้ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริง เล่มทะเบียนรถตัวจริงค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์กันบ้างค่ะ สินเชื่อนี้สำหรับบุคคลที่มีสินเชื่อเงินเทอร์โบอยู่แล้ว ถึงจะสามารถสมัครสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ได้ค่ะ ให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด เดือน สำหรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ จ่ายแบบลดต้นลดดอก สำหรับคุณสมบัตินะคะ สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีประวัติผ่อนชำระดี สำหรับเอกสารในการยื่นสมัครนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริงค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านได้สาขาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ และสามารถสมัครผ่านออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เงินเทอร์โบ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจกันบ้างค่ะ ให้บริการสินเชื่อทั้งหมด เจ็ด สินเชื่อด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ สอง สินเชื่อรถยนต์ สาม สินเชื่อรถบรรทุก สี่ สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร ห้า สินเชื่อบ้านและที่ดิน หก สินเชื่อเช่าซื้อเครื่องจักรการเกษตร เจ็ด สินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ จัดสินเชื่อทุกประเภทสินเชื่อเงินสด ให้วงเงินกู้สูงกู้ง่าย สำหรับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่เช็คเครดิตบูโรค่ะ ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจมีสาขาให้บริการมากกว่า ห้าพัน สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ สำหรับท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนะคะ ท่านสามารถสมัครได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลกันบ้างค่ะ ให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท ใช้เวลาในการขออนุมัติและรับเงินภายใน ยี่สิบ นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเอกสารที่ลูกค้านำมาประกอบยื่นด้วยนะคะ สินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลให้บริการมีทั้งหมด เก้า สินเชื่อด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง สินเชื่อรถจักรยานยนต์ สอง สินเชื่อรถยนต์ทุกประเภท สาม สินเชื่อรถเพื่อการเกษตร สี่ สินเชื่อโฉนดที่ดิน ห้า สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ หก สินเชื่อส่วนบุคคล เจ็ด สินเชื่อเพเรเตอร์สินค้าทั่วไป แปด สินเชื่อเพเรเตอร์สินค้าอุปกรณ์การเกษตร เก้า ให้บริการต่อพรบและประกัน พี เอ ค่ะ สำหรับเอกสารในการยื่นกู้ มีบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน และเอกสารแสดงรายได้ค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถสมัครสาขาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ มีทั้งหมด ห้าพัน สาขา และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรแต่ก็ยังสามารถกู้ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อ ท่านสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม และสอบถามรายละเอียดได้ที่ call center ค่ะ สำหรับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ